การลง GMS นะครับ วันนี้ง่ายมากๆนะครับ ก็มีไม่กี่ขั้นตอนว่าผมลัดขั้นตอนไปให้เลยนะครับ ไฟล์ที่ไม่จำเป็นนี่ผมตัดทิ้งนะครับ สวัสดีครับผมชาญ AP Techlife นะครับ วันนี้นะครับแน่นอนที่สุดนะครับ เรามีวิธีการลง GMS แบบใหม่อีกแล้วนะครับตัวนี้เป็นการแก้ไขนะครับสำหรับการ sign in ไม่ได้นะครับ บางคนที่เคยลงไปก่อนหน้านั้นแล้วขึ้นว่าเอ่อเอ่อ could not sign in อะไรประมาณนี้ฮะก็เดี๋ยววันนี้จะมีวิธีการแก้ไขนะครับ ว่าเราจะแก้ยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ทำการรีเซ็ตเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็การ setting ค่าต่างๆนั้นเราไม่ต้อง อนุญาตอะไรเลยนะครับ เริ่มเครื่องใหม่นะครับให้ disable ให้หมดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรับอะไรทั้งสิ้นนะครับ auto auto ไม่ต้องเอาเลยนะฮะ แล้วการอัปเดตนะครับ เน้นย้ำเสมอนะครับ ให้เพื่อนๆปิดไปเลยนะครับ อย่าอัปเดต อี เอ็ม ยู ไอ นะครับ เพราะว่า หลายๆท่านผมก็เตือนไปแล้วว่าอย่าอัพอย่าอัพนะครับ มันจะทำให้ ทางหัวเว่ยนั้น ส่ง ตัวอัปเดตตัวใหม่ ซึ่งสามารถกันการลง GMS ได้นะครับ แล้วเครื่องไหนสามารถดาวน์ลงได้ก็โชคดีไปนะครับ เครื่องไหนดาวไม่ได้ก็จะลำบากหน่อยนะครับ ก็ แนะนำนะครับ เพราะมันไม่ค่อยเห็นผลต่างเท่าไหร่นะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ามีโอกาสใช้ยาวโดยที่ไม่ต้องลง GMS ก็จัดไปเลยครับ อัปเดตได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเผื่อว่าอนาคตเราต้องการลงใหม่หรือว่ามีการเปลี่ยน password หรืออะไรอย่างนี้นะครับต้องการลงใหม่ก็ เน้นย้ำนะครับว่าอย่าไปอัพมันนะครับ โอเค อันดับแรกเลยนะครับ เราให้ทำการดาวน์โหลดตามลิงก์ใต้คลิปของผมนะครับ เมื่อดาวน์โหลดแล้วนะครับ มันก็จะมา อยู่ในนี้นะครับออยู่ในนี้นะครับ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับทำการแตก zip นะครับ กดค้างครับ more ครับ extract to นะครับ current directory นะครับโอเคครับ โอเค เมื่อเราแตกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ อันดับแรกเรามาทำนี้ก่อนก็ได้นะครับ มาที่ date time ก่อนเลยครับ แล้วก็มาที่ปิดไปเลยครับนะฮะ แล้วก็เซตพศนะครับ เป็นเก่าๆไปนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งสาม ว่ากันไปนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราให้ไปที่ apps นะครับ apps นะครับ ค้นว่า backup นะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาไทยนะครับ ให้ค้นว่าสำรองนะครับ อืม อ่า backup เข้าไปครับ force stop ครับ uninstall ครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ก็ ออกไปนะครับ ครับ อันดับต่อมานะครับ ให้เราทำการ copy นะครับ โฟลเดอร์ Huawei นี่นะครับ copy ครับ แล้วก็ other location นะครับ internal นะครับ แล้วก็ paste ไปเลยครับ apply to all แล้วก็ merge นะครับ อ่า มันก็จะมี backup เข้ามาในนี้นะครับ ต่อมานะครับ ให้ทำการลงไฟล์ แอป backup นะครับ อันนี้นะครับ ลงอันเดียวนะครับ dot arc มีนะครับ allow เลยครับ install ครับ อ่ากด Done ไปนะครับคราวนี้ออกไปนะครับ ไปที่ Setting นะครับ ไปที่ System and Update นะครับเสร็จแล้วก็มาที่ Backup and Restore นะครับ กดเข้าไปเลยครับ Next ครับ Agree ครับ กด สาม จุดนะครับ แล้วก็ Restore from Internal Storage นะครับ กดอันนี้เลยครับ รอสักครู่นะครับ กด Restore เลยครับ พิมพ์ไปเลยครับ เอ พี นะครับ Tech Life นะครับ แปดสิบ โอเคครับ Done ครับ คราวนี้เราจะได้แอป G ขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราไปที่ Setting นะครับ แล้วก็มาที่ Date Time นะครับ เปิด Auto เลยนะครับ แล้วก็ออกไปนะครับ ไปที่ไฟล์เหมือนเดิมที่เราดาวน์โหลดนะครับ ตรงตัวนี้ครับ Micro G นะครับ กด install ครับ อันนี้ผมเอามาจากสำนักนี้นะครับ ต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับ โอเค ออกไป เมื่อลงเรียบร้อยนะครับ เราก็เข้าไปที่ Micro G เลยครับ กด add เลยครับ กดที่แรกอาจจะไม่ได้ก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เราลองเข้าดูนะครับ ครับเมื่อ add เสร็จแล้วครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ลองเข้าไปเช็คดูว่า มันเข้าหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับเข้าปกตินะครับ เราสามารถที่จะเพิ่ม account เพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มให้ดู ก็ทำ step เดิมเลยนะครับ วนไปใหม่นะครับ นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเพิ่มเข้าไปสองบัญชีนะครับ ไปเช็คดูนะครับว่าเข้าหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็มีสองบัญชีเรียบร้อยนะครับ เข้าถูกต้องนะครับ อันดับต่อมานะครับ ให้เราทำการไป run นะครับแอป G นะครับ ที่เราเปิด ที่เราลงไว้นะครับ Activate Allow นะครับ กดไปเลยครับ โอเคครับปัดออกนะครับ ไปทำการลงไฟล์นะครับ หนึ่งถึงหก นะครับ ตัวนี้ลงเลยครับ ตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่ครับ ตัวที่ห้า ตัวที่หกครับ โอเค เมื่อลงเสร็จนะครับ ออกไปครับ คราวนี้ลองเข้า Play Store ดูนะครับ อืมอ่ามันก็จะเข้าไม่ได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ อันดับต่อมานะครับ ให้ทำการลบ Micro G ออกนะครับ uninstall เลยครับ เมื่อ uninstall เรียบร้อยนะครับ ก็ปล่อยมันไปครับ ไปที่ไฟล์ครับ ลงตัวนี้ครับ ตัวที่เจ็ด install เลยครับ มาลงเสร็จนะครับ ลองเข้าไปเช็คดู เข้าไปได้กด retry ดูนะครับ อ่า มันก็จะเข้าได้นะครับ เราจะปัดออกนะครับ เราไปที่ setting นะครับ นี่จะมี error เด้งมาครับ ช่างมันนะครับ ไปเปิดการซิงค์นะครับ เข้าไปแต่ละอัน เปิดให้หมดเลยนะครับ โอเค ซิงค์เรียบร้อย ลองเข้าใหม่เข้าได้ไหม บางคนเข้าแล้วมันเด้งปิดเด้งปิดอย่างเงี้ยให้รีสตาร์ทสักรอบนะครับ มันก็จะใช้ได้นะครับ คราวนี้ก็ ก็โหลดอะไรได้ปกตินะครับ อันดับต่อมานะครับ เราจะต้องเดี๋ยวเราปิดก่อน อันนี้นะครับ โอเค noti หน่อยนะครับ อันนี้เราไป setting ครับ เราไปที่ apps ครับ ไปที่ apps นะครับ พิมพ์ว่า Google นะครับ สามจุดนะครับ Show System นะครับ กด Google Service Framework นะครับ Force Stop ครับ Storage เดี๋ยวกัน ถ้ามันไม่เทาก็กดสักทีสองทีให้มันเทานะครับ Storage นะครับ Clear Cache Clear Data นะครับ โอเค คราวนี้เราเคลียร์หน่อย คราวนี้เราปิด Wi-Fi เลยนะครับ ปิด Wi-Fi โอเค กด Restart ครับ ครับ เมื่อ Restart แล้วนะครับ Wi-Fi เรายังไม่ต้องเปิดนะครับ ปิดไปก่อน อาจจะมี Error เด้งบ้างหรือไม่เด้งก็แล้วแต่นะครับ โอเค อันดับต่อมานะครับ ให้ไปทำการ uninstall ครับ Google Play Service นะครับ Force Stop ครับ uninstall ครับโอเค ต่อมานะครับ ให้ไปลงตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ install เลยครับ ระหว่างนี้เราปิด Wi-Fi ไปก่อนนะครับ ดันครับ Restart นะครับ บางคนนะครับเปิดมาอาจจะใช้ได้แล้วนะครับ ทางผมที่ใช้ไม่ได้นะครับ ลองมาทำการแก้ไขกันดูนะครับ อันดับแรกลองเข้าไป uninstall ก่อนนะครับ ตอนนี้มันเข้าได้ครับแต่เด้งนะครับ เปิด Wi-Fi กัน โอเค uninstall นะครับ ทำการแก้ไขกันดู ไปที่ apps apps นะครับ Show System นะครับ Google Play for Stop uninstall ครับ Google Service Framework ครับ for Stop นะครับ Clear Cache Clear Data นะครับ uninstall โอเค ลบออกไปนะครับ เสร็จแล้วทำการลงใหม่นะครับ ลงตัวนี้ อ่า นี่นะครับ ตัวที่เจ็ด install ครับ บางคนอาจจะโชคดีลงเสร็จเร็วนะครับ บางคนก็ลงเสร็จช้านะครับ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่จังหวะจริงๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปลง Service Framework โอเคนะครับ อันนี้ลองเข้าดูนะครับ มันก็ต้องเข้าได้แน่นอนอยู่แล้วครับ นะฮะเดี๋ยวมันจะ error นิดหน่อย ก็เด้งนะครับ คราวนี้ลอง ตามสูตรนะครับ ไปที่ setting นะครับ apps ครับ apps ค้นว่า Google นะครับ สามจุด show system นะครับ processes นะครับ ไปที่ตัวนี้นะครับ Google Service Framework นะครับ force stop นะครับ storage and uh cache data นะครับ ปิด Wi-Fi สักทีหนึ่งนะครับ restart ครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ restart แล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นอัปเดตนี่ later ไปเลยนะครับ นะฮะ enable นะครับ cancel ไปเลยนะครับ โอเค อันดับต่อมานะครับ ให้เราทำการ ไป uninstall นะครับ setting นะครับ ไปที่ apps นะครับ apps นะครับ แล้วไปที่ Google นะครับ uninstall ตัวนี้เลยครับ Google Play Services นะครับ พอ stop ก่อน uninstall เลยครับ เรียบร้อยนะครับ ทิ้งเลยครับ แล้วก็ไปลงตัวสุดท้ายนะครับ ที่ดาวน์โหลด install ครับ อันนี้มาลองดูว่ามันจะเด้งอีกหรือเปล่านะครับ ระหว่างนี้เราก็ปิด Wi-Fi ไปก่อนนะครับ มารอลุ้นนะครับว่ามันจะลงได้ไหม อ่าคราวนี้ดันนะครับกด Restart เลยครับสักรอบหนึ่ง มาวัดกันดูว่ามันจะมีปัญหาไหม เดี๋ยวก่อนนะฮะก่อน Restart ผมขอเปิด Wi-Fi เลย Restart เลยครับ เปิดมาเรารู้กันเลยครับมันได้หรือไม่ได้นะครับ เอาครับเรามาดูครับหลังจาก Restart แล้วนะครับมันจะใช้ได้หรือเปล่า Wi-Fi เราเปิดอยู่นะครับลองเข้า Play Store ดูนะครับ อ่าดูมันจะเด้งไหม ดูถ้าจะไม่เด้ง YouTube ก่อน อืม install ครับ อ่าใช้ได้ คาดว่าไม่เด้งแล้วนะครับเป็นแบบนี้ ถือว่าโอเคนะครับ ผมลงแล้วติดแล้วแก้ไขให้ดูนี่ก็ถือว่าผมว่าโอเคนะครับเพราะว่าเพื่อนๆบางทีอาจจะเป็นแบบผมนะครับจะได้แก้แก้ไขกันถูกนะครับ ลองมาใช้แมปกันดูนะครับ install เลยครับตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับแชร์ location ใช้ Google Map นะครับนำทางได้ดู location อะไรได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร YouTube อะไรดูได้หมดนะครับ แต่ว่า True ไอ ดี รู้สึกว่าจะไม่ได้นะครับคอนเทนต์ไม่ขึ้น เนี่ยถูกต้องนะครับไม่มีปัญหาอะไร โอเค ใช้ได้นะครับ ไลน์ ก็แชร์ location ได้นะครับ อ่าเรามีอะไรจะโหลดดู อ่ามีอะไรเกี่ยวกับ Google นะครับ บ้างที่จะต้องใช้งานนะครับ ก็มี Gmail นะฮะ Gmail อยู่ไหน นี่ Gmail ใช้งานได้หรือเปล่านะครับลองเช็คดู จากที่ทดสอบก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ง่ายดายนะครับลง เพื่อนๆก็ลงได้ไม่ยากเลยนะครับ โอเคอ่ะอันนี้ก็อีเมลนะครับก็เปลี่ยนเมลได้เป็นปกติ นะฮะ โอเค พอใช้งานได้นะครับเน้นย้ำนะครับอย่าอัพ อี เอ็ม ยู ไอ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ส่วนไฟล์อื่นๆส่วนแอปอื่นๆที่เขามีมาให้ก็ ย้ายไปเก็บไว้ที่อื่นก็ได้นะครับเก็บไว้ใน True นะครับ ถ้ามันไม่เกะกะมากก็เก็บไปอย่างนี้ไม่ต้องไปลบนะครับ เล็กน้อยๆนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการลงนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับเวลามันขึ้นอัปเดตอะไรอย่างนี้นะครับ อย่าไปสนใจนะครับ cancel นะครับอย่าไปกดนะครับอย่าไปอะไรนะฮะ new version ปล่อยไปกดที่เฟืองตรงนี้นะครับแล้วก็มาปิดให้หมดนะครับ มันจะได้ไม่แอบอัปเดตให้เราได้นะครับ โอเคคราวนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการลง GMS นะครับวันนี้ง่ายมากๆนะครับ ก็มีไม่กี่ขั้นตอนว่าผมลัดขั้นตอนไปให้เลยนะครับไฟล์ที่ไม่จำเป็นนี่ผมตัดทิ้งนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องลงอะไรให้มันยืดยากนะครับถ้าเกิดลงเยอะไปมันจะมันจะยากนะครับเพราะว่ามันจะติดเด้งมากๆเลยผมก็เลยทดลองลองตัดนู่นตัดนี่ออกไปนะก็ถือว่าโอเคนะครับอ่าเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้งานดูนะครับสำหรับคลิปอันนี้นะครับคงมีประโยชน์นะครับโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ